คลิปนี้เป็นบรรยากาศวันที่บิงซูเขาคลอดนะคะ พอดีเพิ่ง ทำคลิปเสร็จนะคะ นี่ก่อนคลอดเขาเหมือนจะแบบต้องการกำลังใจนะจากลาเต้ ดูอาจจะให้กำลังใจบิงซูนะนี่เนี่ยนี่เนี่ยจู้ๆนะ เดี๋ยวก็คลอดแล้วลาเต้กับลูกๆเป็นกำลังใจให้นะครับ อันนี้ก็โชคดีไปอย่างนะคะ ทุกคนก็คือว่ารอบที่แล้วก็คลอดวันอาทิตย์คือเราอยู่บ้านกันกับทุกคนอะไรเงี้ยได้ช่วยกันดูช่วยกันทำคลอด รอบที่2คอก2เนี่ยน้องก็คลอดวันหยุดอีกวันอาทิตย์อีกเหมือนเดิมนะคะ โอ้สงสารคือแบบรอจังหวะที่เหมาะสมให้พ่อกับแม่อยู่ด้วยจะได้ช่วยกันดูแลหนูนะคะแล้วเขาก็เดินวนรอบบ้านนะอ้อนคลอเคลียร์นะตอนนี้ก็มาอยู่ในตู้เสื้อผ้าแล้วตู้เสื้อผ้าเราก็ขนของออกแล้วก็ปูผ้าอ้อมให้นะคะ เหมือนจะแบบปวดท้องแล้วเนี่ยหายใจถี่ๆแล้วนะคะเราก็คอยเฝ้าคอยตามน้องนะคะ สังเกตว่ามีอะไรผิดปกติไหมไข้ขึ้นหรือเปล่า หรือแบบหายใจหอบแรงเกินไปอะไรเงี้ยค่ะจะได้พาไปหาหมอ พวกเราก็เป็นกำลังใจให้ห่างๆติดตามทุกย่างก้าวนะคะ คอยสังเกตอาการน้อง ก็จะเหมือนเนี่ยรู้เลยว่าจะคลอดนะคะ ก็จะมีเหมือนเมือกออกมาที่แบบ อวัยวะของเขาอะค่ะ เมือกเลือดอะไรเงี้ย ถ้าเป็นคนก็คือประมาณว่าน้ำคร่ำออกมาอะไรอย่างงี้เนาะนิดนึงอย่างเงี้ย เราก็เลยจัดแจงสถานที่ เราก็แบบว่าเตรียมความพร้อมมาค่อนข้างที่จะพอสมควรนะคะ อุปกรณ์การคลอดเนี่ยน้องเริ่มเบ่งแล้วนะคะ ทุกคนเหมือนเริ่มเบ่งมาบ้างแล้ว มีจังหวะให้เบ่งเขาก็เบ่งแล้วก็ถ่ายคลิปไปด้วยเนาะ เริ่มเบ่งแล้วค่ะ มาเป็นกำลังใจให้บิงซูกันนะคะ ใครยังไม่เคยเห็นน้องแมวคลอดลูกนะเดี๋ยวมาดูกับเราเลยวันนี้นะพอดีได้ตั้งกล้องถ่ายด้วยแล้วก็ไลฟ์สดด้วย ใครอยากดูสดๆก็ไปเปิดดูในคลิปไลฟ์สดได้นะคะ แต่อาจจะไม่คมชัดเท่าแบบภาพวิดีโอแบบนี้เนาะเนี่ยนางจะมีจังหวะที่แบบเริ่มเบ่งเหมือนคนเลยค่ะทุกคนมันก็จะมีจังหวะให้เบ่งอ่ะเราก็อืดอืดช่วยลูกนะคะ สู้ๆนะลูกเนาะโอ้เอ็นดูจริงๆเลยบิงซูของแม่เก่งมากๆเลยนะคะ เราก็ลุ้นอยู่ว่าคอกนี้จะมากี่ตัวเนาะ เราจะบอกว่าคอกที่แล้วน้องมา6ตัวแต่น้องกลับดาวแมวไป1นะคะ แต่รอบนี้มาลุ้นกันลุ้นอยู่ว่าจะมากี่ตัวแล้วก็ตื่นเต้นว่าจะมาสีอะไร แมวอย่างบิงซูเนี่ยเขาเรียกสี Ceiling Point นะคะทุกคนเขาสามารถที่จะให้ลูกได้หลากหลายสีนะคะ แล้วคอกที่แล้วอ่ะไม่มีตัวไหนที่สีเหมือนพ่อหรือเหมือนแม่มาเลยนะคะ สีใหม่ๆ สีแปลกๆมาแบบทุกตัวเลยลาย tabby อะไรอย่างเงี้ย golden tabby silver tabby อะไรอย่างเงี้ยค่ะ golden black อะไรอย่างเงี้ยที่น้องมากันนะคะ สี tabby silver อะไรเงี้ยมาค่อนข้างเยอะซึ่งไม่มีใครเอาสีทางเด่นของพ่อกับแม่มาเลย คนนี้ก็จะเข้ามาให้กำลังใจมาป่วนแม่นะเจนนี่ คอกก่อนยังอยู่กับยายจนถึงแบบ4เดือน5เดือนเลยนะคะ มี2หน่อที่ยังอยู่กับยายยังหาบ้านไม่ได้ คอกใหม่ก็มาแล้วจ้า เราก็เฝ้าไปจ้ะเนาะรอลุ้นกันบิงซูก็ฮึบลุกมาแล้วค่ะ ตัดมาที่มาตอนที่คลอดแล้วเลยแล้วกันนะคะ และคอกนี้ตัวแรกที่ออกมาก็คือเต้าส้มค่ะ เต้าส้ม เต้าส้มแล้วก็เต้า black golden นะคะดำออกทองทองเหลือบทองมานิดนึง2ตัวแล้วค่ะ คุณแม่ก็หายใจแหกแหกแหกเหนื่อยเนาะ การคลอดลูกนี่ก็คงเหมือนคนนะคะ นะจับเราก็จับ ตัดรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มัดสะดือเสร็จแล้วก็ใช้ทิชชู่ เปียกทิชชู่แห้งเนี่ยค่ะ เช็ดทำความสะอาดช่วยแม่เขานะคะ เพราะปกติแล้วแม่เขาก็จะเลียเนาะ เราก็ไม่รู้ว่าจะมากี่ตัว เราก็ช่วยให้เขาไม่เหนื่อยด้วยกันแต่ช่วยเช็ดอย่างเงี้ยเช็ด แล้วก็ถ้ามีไอที่ดูดเสมหะอะไรเงี้ยก็ใช้ได้นะคะ ช่วยให้ได้นะคะ ดูดเสมหะดูอะไรออกจากปากนะคะ เช็ดน้องให้แห้งนะคะ ปกติคุณแม่เขาก็จะเลียเลียเลีย ตอนนี้ก็มีคลอดออกมา 5 ตัวแล้วค่ะทุกคน 5 หน่อแล้ว ซึ่งเราก็ลุ้นว่าจะมีเท่านี้ไหมหรือจะมีมากกว่านี้นะคะ แต่ว่ามันเซอร์ไพรส์มากๆ เราคิดว่า 5 แล้วคงจะมาอีกแค่ 1 เพราะว่าคอกที่แล้วมี 6 หน่อเนาะ แต่เซอร์ไพรส์มากๆค่ะทุกคน มาทั้งหมด 7 หน่อเลยจ้า โอ้ my god ยายคือแบบ โอ้โห ดีใจแล้วก็แบบ คงต้องขอบตาดำอีกรอบ เพราะว่าด้วยความที่เขาหลายตัวนะคะ เขาอาจจะต้องแย่งกินนมกัน เต้านมกันแบบนี้ เราจะต้อง ช่วยป้อนนมนะคะ อาจจะมีตัวที่กินแย่งเพื่อนไม่ทัน คุณยายจะต้องช่วยเลี้ยงอยู่ประมาณ 2 เดือน นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ คุณพ่อเขามาเยี่ยมไข้ด้วยนะเมื่อกี้มาส่องดูบิงซู ลูกของเราน่ารักจังเลยอะไรประมาณนี้แล้วก็เดินกลับไปนอนแค่นั้นเลยค่ะ ลาเต้ทำหน้าที่ผลิตอย่างเดียวนะคะ ฝ่ายผลิตเน้นผลิตไม่เน้นเลี้ยงนะคะ เดินมาส่องดูบ้าง ว่าตัวอะไรกินได้ไหมหรือเปล่าตัวเล็กๆแบบเนี้ยเดินมาส่องแป๊บๆแล้วก็ไปที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของคุณแม่ให้นมลูกวนไปค่ะเนี่ยพอออกมาทั้งหมด 7 หน่อหน้าที่ยายก็คือต้องช่วยป้อนนมนะคะ แบ่งออกมาป้อนนมแพะนะคะ และทุกวันเช้าเย็นก็ต้องชั่งน้ำหนักติดตามน้ำหนักพัฒนาการเด็กๆนะคะ คนไหนน้ำหนักน้อยจะได้กระตุ้นให้กินเยอะกว่าเพื่อนนะคะ ในครั้งต่อไปน้องก็จะได้แข็งแรงทุกตัวยายพยายามจะดูแลให้ดีที่สุดเลยนะคะ ดูแลกันไปให้ดีที่สุดค่ะ ยายจะช่วยเองค่ะ ช่วยเลี้ยงหนูๆเองนะคะ ช่วยป้อนนมนะคะ คุณแม่บิงซูเนื่องจากว่ามีหลายตัวแล้วก็ต้องช่วยเขาค่ะ ขอบตาดำวนไปค่ะ อีก 2 เดือน เจอกันนะคะ ถามว่าเลี้ยงเองหมดไหม น่าจะไม่เลี้ยงเองทุกตัวนะคะทุกคน เราจะประกาศหาบ้านที่อบอุ่นนะคะ ให้เด็กๆด้วยนะคะ อีก 2 เดือนนะคะ ให้น้องหย่านมแล้วก็ฉีดวัคซีนนะคะ ใครสนใจนะคะ กดไลค์กดติดตามกดแชร์ไว้นะคะ ใครมี plan อยากมีลูกเป็นแมวในอนาคต 2 เดือนเจอกันค่ะ น่ารักแบบนี้ไม่เลี้ยงยังไงไหวคะ อยากมีลูกเป็นแมวกดติดตามยายไว้นะ